Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.
ครับ สวัสดีครับ ชื่อสิงห์ครับ มากับรถ สองร้อย เอส เอ็กซ์ ครับผม
อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเพราะว่าเคยถ่ายไปแล้วหนึ่งรอบ
อย่าง ครับผม ก็ที่มีเปลี่ยนไปก็เป็นปีเปลี่ยนล้อไปครับ จากล้อ อาร์ สามสิบสาม มาเป็นล้อ ซี ยี่สิบแปด ครับ เป็นล้อ ที่หายากเพราะว่าล้อรุ่นนี้มันเป็น Edition ครับ
ว่าสีมันจะเป็นสีทอง
ใช่ครับ อันนี้เป็นสีเดิมของเขาเลยนะครับ
อืม
มันสีสีทองออกซีด
ครับผม
ๆหายากครับรุ่นนี้ น้ำหนักเบา
ย้อนกลับมาที่ช่วง ชุด part ครับพี่คันนี้เป็นยังไง
ครับ ชุด part ด้านหน้าเป็นฝากระโปรงเป็นไฟเบอร์ แก้มไฟเบอร์ กันชนไฟเบอร์ครับ เป็นของแวนควิก
โอ้
อันนี้ พี่เก๋แล้วก็เพื่อนพี่เก๋อุปถัมภ์มาครับ
อืมครับ แล้วเรื่องน้ำหนักอะพี่มันมันเบาจากเดิมไหม
น้ำหนักเบากว่าเดิมเยอะครับ
อืม
ครับผม หน้าช่วงหน้านี่ แก้ปัญหาเรื่องหนักหน้าได้สบายๆเลย
อ๋อเพราะว่ารุ่นนี้มันจะมีปัญหาเรื่องหนักหน้า
ครับผมใช่ครับ ก็มีซันรูฟรถออกจากสยามกลการนะครับ
โอ้
ครับผม
มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับพี่
ไม่มีครับ ไม่ไม่รั่วครับ อะไหล่ก็ยังพอหาซื้อได้อยู่ ราคา สองสามพันบาทครับ ก็ยังซื้อได้อยู่ครับ
อืม
ราคาไม่แพง
ครับ
ครับผม
อ๋อกระจกครับ
กระจกเป็นกระจกกระนาดอครับ กระจกแท้ปรับไฟฟ้าครับ
อืมอันนี้คือมันขยับได้เหรอพี่
ขยับได้ครับ ถ้าของแท้มันจะมีเป็นขาสปริงฮะขยับได้
อ๋อแต่มันไม่ได้พับใช่ไหมครับ
ไม่พับไม่พับครับ
มันแค่ขยับ
ครับผม
เหมือนแบบเวลาไปสะกิดอะไรมันก็
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อของแท้คือจะขยับได้
ใช่ครับ
อืม
ครับผม แล้วก็ เปลี่ยนโป่งหลังมาใหม่ครับ เปลี่ยนโป่งหลังมาใหม่ ห้าสิบมิลทั้งสองข้าง
อืมอันนี้เป็นโป่งแต่งนะครับ
ครับผม ใช่ครับ เป็นโป่งแต่งจากญี่ปุ่นครับ
ก็เป็นเหล็กเหมือนเดิมหรือว่าเป็นไฟเบอร์แล้ว
เป็น อันนี้เป็นไฟเบอร์แล้วครับ
อ๋อ
ครับผม แล้วก็ไฟท้าย Minor Change ท่อเนี่ยผมจำยี่ห้อไม่ได้แต่ไซส์สามนิ้วครึ่งครับ แล้วก็เป็นสแตนเลสทั้งเส้น เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้าย Nismo
ครับ
ครับผม Painted Nismo
อันนี้สีนี่เป็นสีขาวทำใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสีขาวทำใหม่ครับเป็นขาวมุกทำใหม่ปิ้งกระดองเลยครับถอดชิ้นส่วนแบบทำครับรถเดิมเป็นสีเทาครับผม
อืม สีเทาอ๋อนี่ก็กลับสีทั้งคันปิ้งทั้งคันเป็นสีเทา
ครับ ใช่ครับเสาอากาศพวกนี้ก็ยังใช้ได้เป็นปกติฮะ
อืมถ้าเปิดวิทยุก็จะขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ขอบยงขอบยางอันนี้มีเปลี่ยนใหม่บ้างยังครับ
ขอบยางยังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ ส่วนใหญ่จอดในร่ม ครับผมก็ดูแลรักษา อย่างดีแล้วครับ
ครับ
ครับผม
เออ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเครื่อง
เป็นเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบห้า Turbo ครับ
ครับ
เปลี่ยนเทอร์โบ เป็นสองห้าสามห้าครับ แล้วก็มีท่อ ไอ ดี นอน เปลี่ยนหัวฉีดใหม่ แล้วก็ได้พัดลมเครื่องมาจากออสเตรเลียครับเป็น
โอ
พัดลมซิ่งอันนี้พี่ชายที่ออสเตรเลียส่งมาให้ครับ
้ อืม
ให้มาลองใช้ก็ก็ดีครับแบบเย็นดีเลยครับเย็นเร็วมาก
นี่มันเป็นตรงรุ่นเหรอครับพี่
ตรงรุ่นครับ
อืม
ตรงรุ่นใส่ปั๊มน้ำเดิมครับ ใส่ฟรีปั๊มเดิมปั๊มน้ำเดิมได้เลย
อืม แล้วของเดิมมันมีโก่งพัดลมไหมพี่หรือว่าไม่มีอยู่แล้ว
ของของเดิมก็มีโก่งนะครับแต่ว่า คือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับเพราะว่า
อ๋อ
เอ่อถ้าเกิดมันร้อนเราก็ควรใส่แต่ตอนนี้ความร้อนมันไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็เปิดอิสระอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันครับ
ครับผมข้างในก็มีอะไรบ้างครับหรือว่าเดิม
เป็น ในในเครื่องเป็นเดิมทั้งหมดครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็กล่องเป็น Power เอฟ ซี ครับ Power เอฟ
อันนี้
ซี Pro จูนบายปอครับโชคเทอินครับ
โช้ค หม้อน้ำอันนี้เป็นหม้อน้ำเดิมอยู่
หม้อน้ำเดิมครับ
อ๋อแต่ว่ามีพัดลมแต่ง
ใช่ครับ เอาอยู่ครับพัดลมอันนี้ดีครับ
ครับผม
ขับสนุกมากครับ
อาร์ บียี่สิบห้า
ขับขับสนุกมากเนื่องเนื่องจากว่าเราได้เฟืองท้ายที่ดีแล้วก็กำลังเครื่องหกสูบเนี่ย torque มันเยอะขับสนุกครับ คือกำลังเหลือมากครับยิ่งขับยิ่งสนุก
ครับ
แล้วก็ พี่เก๋กับปอจูนมาให้นี่ถือว่าลงตัวครับขับขับง่ายไม่ได้ขับยากเลยครับ
อืม อันนี้คลัตช์เป็น
คลัตช์เป็นคลัตช์ โอ เอส สองแผ่นครับ
ครับ
ครับ
มีโปรเจกต์อะไรเพิ่มไหมพี่สำหรับเครื่องยนต์นะครับ
สำหรับปีนี้ยังไม่มีครับ
ครับ
สำหรับปีนี้ยังไม่มีต้องเพราะว่าไม่มีสนามให้วิ่งนะครับ
แล้วก็
ก็ก็ต้องก็ต้อง ตอนนี้เราก็ต้อง เช็ดแล้วก็เก็บล้างก่อนครับ
ครับผม แล้วทำไมห้องเครื่องถึงทำเป็นสีนี้อะครับ
มันเป็นสมัยนิยมครับเมื่อเมื่อหลายๆปีก่อนเขานิยมห้องเครื่องสีนี้กันแต่ก็ก็คิดว่าจะทำสีขาวกลับแล้วครับครับผม
อ๋อ ครับครับ
ภายในก็เป็นแอร์ดิจิตอล
ครับผม
พวงมาลัยนาดี้การยก ถุงเกียร์ก็เป็น Alcantara ครับผมแล้วก็วัด boost ก็เล็กๆน้อยๆครับตามที่จำเป็นต้องใช้
ครับผม
แล้วก็ปรับ boost ไฟฟ้า ครับเท่านั้นเองครับ
ข้างในก็เดิมนะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
รักษามันไว้
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้ roll bar
Roll bar นี่ได้ทั้งชุดมาจากญี่ปุ่นครับ ก็ ตรงรุ่นครับ มีทั้งค้ำกลางตัวนี้ก็มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน ครับผม
เบาะหลังก็ยังคงเดิมไว้
ใช่ครับเบาะหลังเบาะหน้า เน้นความสะอาด เป็นส่วนใหญ่ครับสลูปก็ไม่รั่วใช้ได้เป็นปกติ ไฟพวกนี้ก็ปกติใช้ได้ดีครับ ครับผม อันนี้เป็นหลอดจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
ครับผม
เราจะ ใช้วิ่งไฮเวย์กันสีนี้ครับ
อ๋อใช่ๆๆ
ครับผม มันจะไม่กินตา
อืม
ครับผมครับผมสำหรับคนที่ขับ สองร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับ คือตอนนี้เราอาจจะ เจอปัญหาเรื่องอะไหล่แต่อันที่จริงแล้วอะไหล่เราไม่ได้หายากนะครับทั้งเรื่องเครื่องยนต์ part ต่างๆเราก็ยังพอหาซื้อได้แต่เพื่อนที่เป็นสองร้อยบางท่านเนี่ยคงจะเริ่ม มีปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ซะส่วนใหญ่ เนื่องจากเครื่องมันหายากแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนใจมาวาง อาร์ บี ยี่สิบห้า นะครับผมก็แนะนำนะครับไปช่างที่ไว้ใจได้อย่างเช่น Ksport วางสวยแก้ปัญหา หนักหน้าได้อย่างดีเลยครับเพราะว่าอย่างผมถอยหลังมาจน ใส่พัดลมเครื่องได้ ก็ถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องหนักหน้าเลยครับ ครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio.